สวัสดีครับ พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ วันนี้มีน้องมาถ่ายโปรไฟล์นะครับที่สตูดิโอนะครับ เป็นน้องมุสลิมนะครับ น้องเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยนะครับ ถ่ายกันไปคุยกันไปนะครับ หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส
อะไร
ฝั่งนี้เหรอ
เอออย่างนั้นแหละ
เป็นหัวใจไหมพี่
เออนั่นแหละ เออ
น้องเป็นคนที่ยิ้มแล้วมีพลังมากนะครับ ภาพที่ได้นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเราถ่ายกัน สองสาม ชุดนะครับ แต่ว่าได้ถ่ายคลิปมาไว้ให้ทุกคนดูแค่คลิปเดียวนะครับ ส่วนชุดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมลงเป็นภาพนิ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ติดตามกันในเพจนะครับ Paokung photo นะครับ